พบกับ
Begin Minecraft.
สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสอนติดตั้ง Forge Mod Begin นะครับไอ้ตรงนี้นะครับ เริ่มแรกเราคลิกเข้าไปครับ ก็จะเจอเอ่อก็จะเจอหน้ารวมตัวติดตั้ง Forge Mod Begin นะครับ ก็คือหมายความว่ารวมทุกเวอร์ชันนะครับ ที่ติดตั้ง Forge เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สำหรับไว้ลง mod ลง mod นะครับนะครับ อันนี้จะเป็นดาวน์โหลด Forge Mod Forge Mod Begin New เนี่ยครับ ตรง Forge Mod Begin New นะครับสำหรับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดเจ็ดสองหนึ่งหก นะครับ ครบทุกเวอร์ชันทั้งหมดมี หก เวอร์ชันนะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เปิด Launcher ไม่ได้นะครับ สามารถโหลดตัว Launcher ใหม่ตรงนี้ไปวางบนหน้า Desktop นะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ Forge Mod Begin นะครับ โหลดไปก็วางหน้าบน หน้าต่าง Desktop ของแต่ละคนนะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ ก่อนโหลดตัวนี้ต้องติดตั้งตัวนี้ก่อนครับนะครับ Forge Mod Forge Mod Begin New โดยกดดาวน์โหลดที่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราดาวน์โหลดมาแล้ว แล้วก็ติดตั้งปุ๊บ แล้วก็โหลดไอตัว Launcher นี่มานะครับ รันเกมหนึ่งรอบนะครับ กับเวอร์ชันที่เราจะเล่นนะครับ ปึ๊บ เริ่มแรกล็อกอินด้วย username ไอ ดี นะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันนะครับ สมมุติว่าเลือกเป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ รันตัวเกมหนึ่งรอบครับ หลังจากที่ install เสร็จ มัน จะดาวน์โหลดไฟล์ที่เหลือมาจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ Minecraft ปุ๊บ ก็รันตัวเกมมาหนึ่งรอบครับ เสร็จเรียบร้อย อืม ปึ๊บปึ๊บ เสร็จก็จะรันขึ้นมานะครับ รันขึ้นมาเราก็ทำการปิด ปิดไปเลยครับ ปิดโปรแกรมออก อ่า โมแจก รอสักครู่นะครับ อ่า คิวเกมครับ ปิดออกไป แล้วก็หลังจากนั้น อ่า แนะนำ mod นี้ดีกว่าครับ mod mod เอ่อ เอ่อ mod ประตู ดิจิตอลหรือเปล่า ประตูอะไร อ่า เนี่ยครับ mod Key and Code Lock นะครับ เดี๋ยวลอง search ใน Google แป๊บหนึ่ง Code Lock เติมท้ายไป begin minecraft อ้าวพิมพ์ผิด begin minecraft นะครับ อ่ะ มอดนี้ดีกว่าครับ มอดประตูรหัสลับ อ่ะนี่ครับ มอดประตูดิจิตอล อ่ามีสองอัน อ่าอันไหนก็ได้ครับ อ่าเป็นมอดประตูดิจิตอลนะครับ ทั้งหมดมีห้าเวอร์ชันครับ ที่จะติดตั้ง อ่าก็อ่านวิธีการเล่นหรือว่าดูดูนะครับ เดี๋ยวคลิปจะเอาติดตรงนี้แทนนะครับ อ่าโหลด Forge Mod เมื่อกี้มาติดตั้งทำการติดตั้งเวอร์ชันที่จะเล่น แล้วก็ ติดตั้งเวอร์ชันที่จะเล่นกดดาวน์โหลดได้เลยครับ ดาวน์โหลดก็จะได้ตัวนี้มา แล้วกดถัดไป ถัดไปเนี่ยครับ สามารถเลือกติดตั้งสำหรับเวอร์ชันต่างๆ หน้าถัดไป ทั้งหมดก็จะมีเนี่ยครับ ห้าเวอร์ชันอ่า เราจะเล่น หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า ถัดไป ทำการติดตั้งไฟล์ปุ๊บ เสร็จสิ้นครับ จากนั้นเปิดตัวเกม รันตัวเกมขึ้นมาครับ อืม รันตัวเกมขึ้นมาหนึ่งรอบ แล้วก็ใส่ username นะครับ แล้วก็เลือก โปรไฟล์ที่เราติดตั้งนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็กด play รอสักครู่ครับ รอตัวเกมโหลดมา เรามาดูว่า mod mod Key and Code Lock จะเป็นยังไงนะครับ ประตูดิจิตอล ฟังชื่อดูแล้วแปลกๆนะครับ สำหรับมอดนี้นะครับ ก็จะมีประตูแบบใส่รหัส ประตูแบบล็อกแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะมีอะไรบ้าง จะมีไอเทม ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับประตูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นโหมด เปิดแลนกันนะครับ โหมดสร้างสรรค์นะครับ Control Sound ตรงไหนว่า อะไรมันมาเนี่ย อ๋อเป็นอยู่แล้ว อ่า มอดนี้มีความพิเศษก็คือ เดี๋ยวสักครู่นะครับขอปิดเสียงแป๊บหนึ่ง Sound Sound Video Music Sound อ่านะครับ เคลียร์พื้นที่กันนะครับ อ่ะแค่นี้ก็ได้ น่าจะได้แล้ว อ่า แค่นี้สี่เหลี่ยมเนี้ยน่าจะได้นะครับ อ่า เริ่มแรกเราหาบล็อก bedrock ครับ ค้นหาบล็อก bedrock สำหรับแอดมินนะครับ bedrock โอริเลียน เอ๊ะ bedrock bedrock มันอยู่ ไอ ดี อะไรนะ bedrock อ่านี่ครับ อ่า bedrock สมมุติเราจะทำตู้เซฟนะครับ หาประตู ประตู ประตู อ่า เริ่มแรกเอาประตูดิจิตอลนะครับ code locker door นะครับ ปึ๊บ สมมุติเราจะเก็บของไว้ในนี้ แบบไม่ให้ใครแบบมายุ่งได้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ปึ๊บ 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 อืม ผู้ที่มีรหัสลับเท่านั้นนะครับ ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ถึงจะเข้าได้นะครับ สมมุติว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราสามารถ เอ่อ เรา protect ไว้แล้วนะครับ ก็จะมี เอ่อ กล่อง ปึ๊บ นะ ไว้เก็บ item นะครับ นี่อีกอันหนึ่ง ปึ๊บ เมื่อวางประตูเสร็จปุ๊บ เราก็คลิกตรงประตูนะครับ ปึ๊บ จะพบคำว่า new นะครับ ให้เราใส่ password ที่เราต้องการ สมมติ เอ่อ สองสองสี่ห้า อย่างเงี้ยนะครับ แล้วกดโอเค ปึ๊บ ประตูก็จะเปิดครับ เราคลิกขวาอีกทีเพื่อปิด คราวนี้ถ้าเกิดว่าใส่รหัสผิดนะครับ ใส่อะไรไปก็มันจะ error นะครับ เนี่ยครับ เราต้องใส่เหมือนรหัสที่เราตั้งไว้ที่แรกนะครับ สอง สอง สี่ ห้า โอเค นะ ประตูก็จะเปิดนะครับ เอ่อ เรามาลองดู เอ่อ ระเบิดดีกว่า ปึ๊บ อ่า เราจะระเบิดเพื่อเอาของข้างในนะครับ Stone Touch ได้หรือเปล่าระเบิดได้เปล่า อ่าไม่เป็นไรนะครับเซฟก็ยังเป็นเซฟเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ วิธีทำตู้เซฟหรือว่าเอาไปใช้แบบบ้าน หรือว่าล็อก เอ่อห้องเก็บของเราก็ได้นะครับ ก็จะมีประตูอีกหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบด้วยกันนะครับ ทดสอบพร้อมกัน อ่าปึ๊บ สักครู่นะครับ ขอปรับแป๊บหนึ่ง ปรับวิดีโอแป๊บนึง ที พี ฮะ อ๋อ สาม ดี โอเค มาเริ่มกันต่อนะครับ เอ่อ หลังจากนั้นก็จะมีไอเทมตัวนี้มาใหม่ ตัวนี้ ตัวนี้ สามารถใช้ได้ ตัวนี้ก็ใช้ได้ นี่ครับ ตัวคีย์ล็อก วดล็อกกุญแจ ล็อกดอรีมูฟ อ่า เอ่อ เริ่มแรก หาบล็อกก่อน หาบล็อกไม้ สมมติว่า เราได้สร้างบ้านไว้ นะครับ ต้องการไม่อยากให้ใครมายุ่งนะครับ ยุ่งของในบ้านหรือว่าอะไรนะครับ เอ๊ะ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า นะครับ ปุ๊บ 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 มันมีกี่อย่างเนี่ย ปึ๊บ ประตูตรงนี้เรารู้แล้วนะครับ ว่าต้องใช้รหัส ตั้งไว้ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวลองใหม่ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ผิด ผิด แชง แชงตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนรหัสเก่านะครับ ให้เป็นรหัสใหม่ เราต้องใส่รหัสเก่าก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะก็จะพบคำว่า new นะครับ new ก็ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค หรือว่าจะกดในแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า enter ปุ๊บ ผิดนะครับ ต้องใส่ สี่ สาม สอง หนึ่ง กด enter นะครับ สักครู่นะครับ ขอ ปรับเวลาแป๊บหนึ่ง อ่า ปรับเวลา ต่อไปก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เอาลืมใส่ประตู ต้องติดประตูก่อน ต้องติดประตูก่อนนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราจะเปิดปุ๊บ อ้าว เปิดก็เปิดได้เลย <laughs> อ๋อ เราต้อง ต้อง remove ก่อน ตัวนี้ คลิก door remove อ่า ตัวนี้ไว้ลบนะครับ เอาตัวนี้กันดีกว่า ใส่คีย์ปุ๊บ key name พิมพ์ว่า อ่า begin แล้วกันนะครับ key name begin done โอเค ปุ๊บ อ่า เนี่ยครับ ใช้คีย์ตัวนี้นะครับ คีย์อันอื่นเอามาใส่ไม่ได้นะครับ ต้องใช้คีย์ตัวนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองเอาคีย์ตัวอื่น คีย์อันนี้ ปุ๊บ เนี่ยครับ ไม่ได้ is lock with begin นะครับ นี่คือล็อกของ begin อย่างนี้ป่ะ <laughs> นี่ครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็ใช้คล้ายๆกันครับ แต่ว่าไม่ใช้กุญแจครับ ตัวนี้ใช้เป็นเหมือนประตูเมื่อกี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ อะไรประมาณเนี้ย เราแต่เราต้องติดประตูก่อนนะครับ ติดประตูไว้ก่อน ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ กี่ตัวก็ว่าไปนะครับ เอาไม่ปิดอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ ต้องใส่คีย์ด้วยครับ เวลาปิดเปิดใส่คีย์ด้วย แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาเรามาดู ประตูอีกอันหนึ่ง เมื่อกี้เห็นอีกอันหนึ่ง ตัวนี้ป่ะ คีย์ดอ ปึ๊บ สำหรับประตูตัวนี้นะครับ จะต้องใช้ กุญแจนะครับ เอาหากุญแจมาอีกดอกหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ กุญแจตัวเดิมสำหรับ สำหรับของบุคคลนั่นเลยนะครับ user ไอ ดี นั่นเลย ก็คือสามารถใช้กุญแจนี้เปิดประตูที่ตัวเองอะ่ะ สร้างรหัสที่มีกุญแจล็อกนะครับ เอ่อ ง่ายๆ ตรงนี้ ไม่ต้องไปกำหนดชื่อคีย์ใหม่นะครับ เดี๋ยวลองออกนอกพื้นที่ปุ๊บ ปั๊บ อ่า คีย์ใหม่ปุ๊บ อ่ะ อ๋อ สำหรับพื้นที่นั้นเท่านั้นนะครับ พื้นที่ที่เราติดเนี่ย cancel ปุ๊บ เดี๋ยวลองไปวางไว้ตรงนี้ ใกล้ๆนี้อีกนิดนึง ปุ๊บ อ่า คีย์ใหม่ คีย์ใหม่ เอ๊ะ แต่ทำไมตรงนี้มันกลายเป็นคีย์เก่า สร้างประตูอีกอันก็กำหนดคีย์อีกอันนะครับ นะครับ เอาใหม่ อ่า นี่ครับ begin สอง done ปุ๊บ นะครับ จะเอา begin หนึ่ง ที่เราสร้างครั้งแรกมาเปิดก็ไม่ได้นะครับ ต้องคีย์สองนะครับ นี่ครับ ถึงจะเปิดได้ อ่า สำหรับมอดประตู ก็จะมีเท่านี้นะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ lock door remove นะครับ ไว้สำหรับลบนะครับ ลบประตูที่ล็อกไว้นะครับ ปึ๊บ นะครับ สามารถลบได้หมดเลย มี permission ของมันนะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ remove remove key remove นะครับ ถ้าเราคลิกอีกทีก็จะเอาไม่ remove อ่ะ remove ดิ อืม ตัวนี้ remove อ๋อ ต้องนี่ก่อน เนี่ยครับ remove ปึ๊บ this remove remove มัน remove มัน อ่า remove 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 นะครับ เปิดได้หมด เดี๋ยวลองคีย์ไปใส่ remove please เปิด lock to remove มัน เปิดล็อก แล้วก็ remove ปุ๊บ อ๋อ ต้องเปิดล็อกกันนะครับ เปิดล็อกกัน เปิดล็อกครับ แล้วก็เอาตัว R นี่ครับ remove ปุ๊บ เนี่ยก็จะออกมาครับ ตัวนี้สำหรับไว้ลบคีย์นะครับ อันนี้ก็ต้องเปิดก่อน เปิดคลิกขวา อ๋อ ถือนี่กัน สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค แล้วก็เลื่อนมาตรง เอ่อ lock door remove นะครับ แล้วก็คลิกตรงประตูก็จะ remove นะครับ อ่า เดี๋ยวลองลอง ปึ๊บ ปรับ game mode ศูนย์ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทุบประตูครับ อ่ะไม่รีมูฟครับ ไม่รีมูฟแต่เอาตัวนี้ไปรีมูฟ ต้องใส่ key ก่อน key new หนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บ แล้วก็เปิดประตูให้รีกดเนี่ย อ๋อ ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ถึงจะคลิกเพื่อ remove นะครับ สำหรับ mod นี้ Begin ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยให้น้องๆเอาไปปรับแต่งเล่นกันเองนะครับ ขอบคุณสำหรับติดตาม begin minecraft นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ